หลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับแฟนๆตามติดชีวิตเล้งนะครับ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วง ที่ผมว่างนะครับได้เดินทางกลับมาบ้านนะครับ เดี๋ยวเรา วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไป เรียกอะไรภาษาวัยรุ่นนะ สังสรรค์ปาร์ตี้ไปปาร์ตี้ที่ร้านเพื่อนซะหน่อยนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับ เดี๋ยวต้องไปตรวจจัดการทำการตรวจ ATK ให้เรียบร้อยนะครับ ได้เข้าร้านเขาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยครับว่าเป็นไงบ้างครับพอดีเพื่อนผม เปิดร้านอาหารนะครับ ถ้าใครสนใจเดินทางมาบางบุญนาคก็ เรียนเชิญได้นะครับ อาหารอร่อยบรรยากาศดีแอร์เย็นนะครับผมครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่ร้านเขาแล้วนะครับ นี่ร้านอยู่ถนนนี้เห็นไหมเห็นไฟไหมเดี๋ยวผมจะลงไปนะครับ ร้านเปิดนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศ นะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่ อันนี้ร้านอยู่ตรงหัวมุมนี่เห็นไหมครับ ร้านอยู่นี้นะครับ หัวมุมตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูที่ร้านเป็นยังไงนะครับ ล็อกประตูก่อน พาวัยรุ่นมาแล้ว มียามยังมียามอยู่ <laughs> ยามก็คอยตีเนี่ยหน้าร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงหน้าร้านแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปลืมถามว่าลืมเอา ATK กลับเอา ATK ก่อน ตรวจ ATK ก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ เดินกลับมาใหม่ มาถึงแล้ว พวกผมไม่ได้เจอกันมาเนิ่นนาน สวัสดีทุกคน ผมมาแล้ว เดี๋ยวตัว ATK ก่อนตัว ATK ก่อนนี่ เนี่ยตอนนี้เรารอผล ATK อยู่หน้าร้าน เจ๊เจ้าของร้านมาดูนะ อนุญาตให้เราเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปพบกับพวกผมแล้ว เกมไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าเนี่ย คือ2 ขีดแล้วกลับ <laughs> ขับย้อนรถกลับบ้านเลยนะเว้ย อันดับแรกเนี่ยแย่จนชินแล้วเนี่ยมันแย่ไปเลยเนี่ยไม่ต้องกลัวเจ็บ ลงร่องว่ารู้ทันที
พี่รู้ข่าวไหมว่าตรงนี้เขาติดกันเยอะเนี่ย
โอ้ บ้านผมเยอะแยะ ไอ้ที่นู่นก็เยอะ
ที่นู่นนะนะ
ดูแล้วครับเขาจะให้เข้าร้านหรือเปล่าเนี่ย คนต่างด้าววัคซีน3 เข็มมาแล้วโว้ย
นี่ต้องนั่งรอ15 นาทีนะ กว่ามันจะ
รู้เลยรู้เลยอัน
รู้เลยนะ
ATK รวดเร็วถ้าติดปุ๊บ เต็ม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตรวจมาหลาย
หลายรอบแล้วนะเว้ยตรวจกันทุกวันน่ะ ภาวะเสี่ยง เราทำตามติดชีวิตเล้งนะไม่มีคลิปมานานแล้วเขาบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่มีคลิปเลย
ตามติดชีวิตเล้ง
แต่ตอนนี้เรารอผล ATK อยู่หน้าร้านเจ๊เจ้าของร้านมาดูนะอนุญาตให้เราเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปพบกับพวกผมแล้ว
คุณถ้ามันมีสองขีดทำไงเนี่ยคุณ
ได้คือรอด
ยินดีด้วย ยินดีต้อนรับสู่ร้านบน คุณเข้าร้านได้
เอาไหนอะไม่ อันนี้เข้าไปในร้านแล้วเจ้าของร้านแดกข้าวอยู่ อ่ะแนะนำอะไร คุณแนะนำอะไรของใหม่เลยอะ
เมนูใหม่มีปลากระพงทอดน้ำปลา
ดูสภาพมากินคนเดียวเนี่ยนะ
นี่กระเพาะปลาผัดแห้งโกซิหมี่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อันนี้ใส่หน่อไม้ไหม
ใส่
ไม่เอาไม่กินหน่อไม้
ไม่กินหน่อไม้
ได้ไหม
ได้ดิถ้าพี่จะกินพี่จะที่สั่งอ่ะ
เออเอาไม่ใส่หน่อไม้
เพราะปลาไม่ใส่หน่อไม้
ไม่กินผักอ่ะเฮีย
เขาไม่กินผักไง
บ้าไงหน่อไม้ก็คือพืชเว้ย เอาอย่างเดียวก่อน
ได้
แล้วก็เอาชาขาวหนึ่งแบนโซดาน้ำ
ชาขาวหนึ่งแบน ชาขาวให้เขาหนึ่งแบน
เขาเรียกชาขาวเว้ย นี่ บรรยากาศร้านเพื่อนผมชื่อร้านอะไรร้านบน เฮ้ยเราต้องเซ็นเซอร์เหล้าปะวะ ชาเจ๊กหวยขาวชาขาวกันเลยเฮีย นะครับนี่เจ้าของร้าน เดี๋ยวเราลองกับข้าวสั่งกับข้าวไปแล้วลองกินก่อนเมนูอะไรน้องๆแนะนำ นี่คุณก็สบายคุณไม่ต้องทำกับข้าวแล้วสิ คุณก็สบายลอยตัว ทำเฉพาะเมนูของตัวเอง อ๋อคนละลาย เดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานชาขาวก่อนนะจะรออาหารมาจะถ่ายให้ดู
วันนัด
ระหว่างรอ
ผ่าเมื่อไหร่
เราก็ดูเมนูไปก่อน นี่มีปลากระพงทอดน้ำปลา นี่เราสั่งอะไรนะครับเพาะปลาน้ำแดง นี่โรย นี่ ต้มแซ่บต้มยำต้มจืดโอ้มีครบครับ ผัดก็มี แนะนำผัดกะเพราเนื้อสำหรับผม
ยำหอยมังกรนะ
แนะนำ <laughs> กับอะไรนะแก้มหมูทอดที่กินประจำอะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วกินไม่เยอะเดี๋ยวเรารอดูของเราสั่งไปหนึ่งอย่างก่อนว่ายังไง อาหารจานเดียวเขาก็มีครับเนี่ย อาหารจานเดียวก็มี ไอ้เครื่องดื่มผ่านไม่ได้ห้ามเด็กที่ดู กระเพาะปลาน้ำแดง ชัดปะเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย ดูกระเพาะปลาไข่นกกระทาปลาหมึกกุ้ง แล้วก็มีปู เลือดหมูนี่ครับโหสุดยอดเมนูโปรดผมนะ 5 ชามก็กินหมด เดี๋ยวเราลองชิมก่อนเลย ว่าเป็นยังไงครับ กระเพาะปลา ให้ดู นี่ นี่ต้องตักใส่ถ้วยแบ่งกันนะครับ ไม่อยากจะคิด ใส่น้ำจิ้มหน่อย แล้วก็กิน ของโปรดผมเลยกระเพาะปลากินมาตั้งแต่เด็ก ชาขาวนี่ก็อร่อยเหลือเกิน ครับ เดี๋ยวลองดูคืนนี้ ไม่แน่ จะไปแต่ต่อที่ไหนหรือเปล่าแต่โควิดมันอันตรายครับอาจจะไม่ไปไหน ร้านนี้ก็พอแล้วตอนนี้ ยิ่งกว่า social distance อีกมีลูกค้าผมกับโต๊ะข้างๆ2โต๊ะแค่นี้เอง สบายมากกินก่อน กินโชว์ไปหน่อย โอเคเดี๋ยวดูเมนูต่อไปนะสั่งอะไรนะครับ อ๋อครับมาครับเมื่อคืนภาพตัดเจอ ชาขาว ทำพิษภาพตัดไปเลยไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้อัดเพิ่มนะครับวันนี้เราก็ยังมากินร้านเพื่อนเหมือนเดิมเพราะเมื่อวานผมไปกินข้าวต้มเป็ดมา2จานมันอิ่มเกิน ไอ้กับข้าวเยอะไม่ได้นะครับ วันนี้เราสั่งกับข้าวมาลองอีกสัก2อย่างว่าเป็นยังไงนะครับ นี่กับข้าวเรามาแล้วครับ ผัดขี้เมาทะเล กับ กะเพราเนื้อเปื่อยของโปรดผมนี่สองอย่างนี้มาต้องสั่งมันอร่อย กินเลยครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมาก มีอะไร นี่ จิ้มหอย1ตัว นี่มาม่าผัดขี้เมา มากๆชิมเนื้อก่อนเปื่อยไหมวันนี้ อุ้ย อร่อยอร่อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อคืนผิดพลาด ไม่ได้ปิดคลิปไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าภาพตัด นี่ต้องมาซ้ำโอ้โหนี่เอ็นแก้วเอ็นแก้วโอ้เอ็นแก้วแก้วอ้าว คนติดตาม จะ300คนแล้วนะครับ มีกุ้งด้วยครับเนี่ยนี่กุ้ง แต่ผมไม่ค่อยชอบกินกุ้งแล้วชอบกินหอย เดี๋ยวขอตัวรับประทานก่อนเดี๋ยวจะกลับเมื่อไหร่จะบอกแล้วกัน ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับ พอดีร้านก็จะปิดแล้ว ตอนนี้ เปิดเพลงบันเทิงเหลือเกิน นะครับ เดี๋ยวต้องขอตัวแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับผม